แม้ว่ากองทัพภาคที่สองจะเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวทุกชาติได้ขึ้นไปเที่ยวชมสามปราสาทนะคะก็คือตาเมือนธมตาเมือนโต๊ดแล้วก็ตาควายขึ้นไปชมได้ตามปกติแต่บอกว่าถ้าเกิดกรณีเหตุวุ่นวายเกิดขึ้นก็พร้อมดำเนินการสั่งปิดปราสาททั้งสามแห่งทันทีขณะเดียวกันวันนี้มีคำชี้แจงนะคะหลังจากมีความคืบหน้าเรื่องการจัดระเบียบโดยจะมีการใช้กำลังตำรวจควบคุมฝูงชนก็อธิบายค่ะว่าเพื่อป้องกันเหตุการณ์บานปลายและจราจลค่ะ นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและกัมพูชายังคงเดินทางไปเที่ยวชมปราสาทตาเมือนธมอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์อย่างต่อเนื่องค่ะโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวไทยนอกจากจะมาชมความสวยงามของตัวปราสาทแล้วบางส่วนยังร่วมให้กำลังใจทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ และบางส่วนลงพื้นที่สำรวจจุดแนวเขตแดนโดยเฉพาะบริเวณต้นขี้เหล็กซึ่งก่อนหน้านี้มีหญิงชาวกัมพูชาปะทะตอบโต้กับทหารไทยซึ่งนักท่องเที่ยวลงไปเจ้าหน้าที่ก็ห้ามถ่ายภาพไปยังฝั่งกัมพูชาแต่ว่าอนุญาตให้ถ่ายภาพเข้ามาด้านตัวปราสาทได้ ขณะที่ช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ตำรวจภูธรภาคสามค่ะจัดชุดควบคุมฝูงชนเข้าไปดูแลประชาชนและนักท่องเที่ยวตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาโดยเฉพาะกลุ่มปราสาทตาเมือนในจังหวัดสุรินทร์เพื่อสร้างความมั่นใจในความปลอดภัยและเข้าถึงบริการพื้นฐานของประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางทั้งผู้สูงอายุแล้วก็เด็ก พลตำรวจโทวัฒนายี่จีนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามระบุค่ะว่าสั่งการให้ทุกสถานีตำรวจในพื้นที่แนวชายแดนจัดกำลังพลลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องโดยแผนปฏิบัติการเน้นไปที่สามภารกิจหลักๆคือเรื่องการดูแลความปลอดภัยในชุมชน นั่นก็คือการจัดกำลังตำรวจเฝ้าเวรทั้งกลางวันกลางคืนเพื่อเฝ้าระวังเหตุการณ์ในพื้นที่รวมไปถึงการสนับสนุนบริการสาธารณสุขโดยประสานโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล และการเฝ้าระวังแจ้งเตือนเชิงบวกเพื่อป้องกันข่าวลือหรือความเข้าใจผิดโดยเน้นไปที่การสื่อสารที่ชัดเจนค่ะ
พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับย้ำครับการใช้ตำรวจปราบจราจรดูแลนักท่องเที่ยวที่ปราสาทตาเมือนธมหลังจากได้รับทราบความเคลื่อนไหวของกัมพูชาครับในการขนมวลชนเข้ามาท่องเที่ยวที่ปราสาทตาเมือนธมเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ พลเอกณัฐพลย้ำถึงความจำเป็นในการเตรียมความพร้อมครับรับมือกับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นประสานไปยังตำรวจภูธรภาคสามนะครับให้นำกองร้อยควบคุมฝูงชนมาสนับสนุนดูแลนักท่องเที่ยวเพราะเป็นห่วงครับว่าจะเกินกำลังของทหารที่ปฏิบัติงานอยู่ในพื้นที่แต่สุดท้ายไม่ได้ใช้กำลังดังกล่าวนะครับเพราะทางกัมพูชาไม่ได้นำมวลชนเข้ามาตามที่ประกาศไว้ครับ
คือก็คือเขามากันเป็นยี่สิบสามรถบัสเลยอ่ะยี่สิบสามรถบัสเลยแล้วก็ทางคุณมเน็ตก็โพสต์ช่วยด้วยว่าเป็นการรวมพลอีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยเราก็กังวลว่าถ้าเขามาแบบนี้ถ้าเราควบคุมไม่อยู่นะ น้องๆลองนึกนึกถึงภาพว่าถ้าเกิดมันมีการ กระทบกระทั่งกันแล้วใช้กำลังแล้วใช้อาวุธเนี่ยถ้ามีพลเรือนเสียชีวิตไม่ว่าฝ่ายเราหรือฝ่ายกัมพูชานะเรื่องมันจะบานปลายใหญ่ขึ้นมาใช่ไหมตอนพี่ไม่ต้องการให้เกิดเหตุการณ์นั้นไงก็เลยขอรับการหนุนกำลังปราบจลาจลจากทางตลซึ่งเขาก็ส่งภูธรภาคสามมาส่วนมีคนมาถามอีกว่าเอาแล้ว ปราบจลาจลของตชดทำไมไม่ใช้พี่บอกไม่รู้เลยก็เขาให้อันนี้มาเราก็ใช้อ่ะแต่ใช้เฉพาะกรณีใช้เฉพาะวันที่ยี่สิบวันเดียวทีนี้แสดงว่าน้องๆสื่อเนี่ยไม่ได้ตามข่าวกัมพูชาพี่เนี่ยตามจนกระทั่ง จนกระทั่งเครียดอ่ะก็คือเขาเขาเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีเดี๋ยวที่พี่มีจะจะฝากไลน์มาให้สักคนหนึ่งข้อมูลนะนะ
แต่ตอนนี้ก็ถือว่า ได้แต่ตอนนี้
เดี๋ยวพี่จะฝากให้น้องสื่อสักคนแล้วเดี๋ยวมาขยายกันแล้วกันว่าไอ้ข้อมูลที่พี่มีอยู่เนี่ยคืออะไร
ได้แต่ตอนนี้ถือว่าเราก็ในเรื่องของตำรวจนี่จะใช้เป็นครั้งคราว
นะ ครั้งคราวครั้งคราว
อืม
พลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สองชี้แจงค่ะว่าไทยยังไม่สามารถสร้างรั้วกั้นพื้นที่ชายแดนในบางจุดได้โดยเฉพาะในพื้นที่สามปราสาทคือตาเมือนธมตาเมือนโต๊ดและตาควายเพราะทางการกัมพูชาไม่ยอมรับว่าเป็นของไทยทำให้ไทยกับกัมพูชาคล้ายจะเป็นการพูดกันคนละเรื่อง แต่หากจะสร้างรั้วก็ต้องมีเหตุปะทะกันและต้องยึดพื้นที่ให้ได้ไม่เช่นนั้นจะเกิดแรงเสียดทานจากกลุ่มมวลชน
เราก็ต้องเตรียมมาตรการรองรับไว้ในหลายๆเรื่อง เราก็มีการจัดทหารพรานหญิง มีตำรวจภูธรภาคสามนะครับท่านพลตำรวจโทวัฒนายี่จีนท่านสนับสนุนกองร้อยควบคุมฝูงชน แล้วก็การคัดกรอง อาวุธต่างๆ ก่อนที่จะเข้าไปที่ตัวปราสาทเพื่อไม่ให้เกิด แล้วก็กลุ่ม ประชาชนที่ที่มีแนวความคิดอย่างอื่น นะครับซึ่งเราก็จะพยายามที่จะควบคุมตัวนี้
มีมาตรการในการจำจำกัด นักท่องเที่ยวของชาวเขมรที่จะขึ้นมาด้วยไหมครับ
จำกัดครับไม่เกินไม่เกิน ไม่เกินครั้งละไม่เกินร้อยคน นะครับร้อยคนก็สิบคนก็สิบแถว ก็ไม่เยอะก็พื้นที่เราคุยกับระดับเจ้าหน้าที่แล้วว่าสามารถรองรับได้ ห้ามเกินนี้ครับแล้วก็หมุน
ถ้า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 เกิดมีการฝืนฝืนข้อตกลงเนี่ย เราจะมีการปิด
ก็ให้
ไหมฮะ
ปิดครับถ้ามีการทะเลาะหรือสิ่งที่เกิดความไม่เรียบร้อยก็จะปิดอย่างต่ำก็เจ็ดวันก่อนนะครับเพื่อจัดระเบียบ เพื่อส่งสัญญาณว่าเราไม่สามารถควบคุมแล้วก็เพื่อ เพื่อไม่ให้เกิดความบาดเจ็บนะครับไม่ให้เกิดการบาดเจ็บของประชาชนนักท่องเที่ยวครับ
แม่ทัพภาคที่สองกล่าวย้ำค่ะว่ากองทัพทำหนังสือประท้วงไปทางกัมพูชากรณีเกิดเหตุทหารไทยสามนายเหยียบทุ่นระเบิดใหม่แม้ว่าทางกัมพูชาจะออกมาปฏิเสธว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการเป็นผู้วางทุ่นระเบิดก็ตาม กองทัพภาคที่สองจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนยุทธวิธีการเดินลาดตระเวนใหม่เพราะไม่ต้องการให้ผู้ใต้บังคับบัญชาเกิดความเสี่ยงได้อีกค่ะ